ในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีเปิดหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำ รุ่นที่ 5/63 วันนี้เวลา 16:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีปิดหลักสูตร และมอบประกาศนียบัตร พร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำ รุ่นที่ 5/63 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ ณ โรงยิมเนเซียม โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร โดยมีพลเอกศิวะ ภระมรทัต รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และผู้บัญชาการกองกำลังจิตอาสาพระราชทาน พลตรีจักรชัย ศรีคชา ผู้ช่วยบัญชาการจิตอาสาพระราชทาน ให้การต้อนรับ ทั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ ผู้ที่จบการฝึกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคม มีจิตสาธารณะ ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สามารถเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปถ่ายทอดให้กับชุมชน ในท้องถิ่นของตน สำหรับหลักสูตรนี้ทำการฝึกจำนวนทั้งสิ้น 6 สัปดาห์ ห้วงตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคม 2563 โดยมีข้าราชบริพารในพระองค์ ข้าราชการทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และภาคประชาชนจาก 32 หน่วยงานค่ะ